ปัญญาอ่อน
มึง มึงนั่นแหละปัญญาอ่อนนี่อ่ะ
สวัสดีครับลุงกระบือคางแยก
อืม
เป็นเชี่ยไร
เอา เอา ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกูเท่ มึงเข้าใจคนเท่ไหมไอ้เหี้ย
มาช้าแบบนี้ทำไม่รอมาพรุ่งนี้เลยละ
ฝนตกหนักเนี่ย เออไม่รอมาพรุ่งนี้กูมาแปดหกโมงครึ่งนี่ไหวตายห่าแล้วรอไม่มาพรุ่งนี้ แพงเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้บอกราคาเลยไอ้สัตว์ เออ
ลงไลฟ์ตอนไหน
กูเพิ่งขึ้นเอเพิ่งขึ้นเออแพงพ่อมึงเถอะ กูยังไม่พูดเลยเท่าไหร่กูยังไม่ได้ขายเหี้ยเลยเลย
บ่อยเขมร
เออมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละบ่อยเขมร กูยังไม่ได้พูดเลยกูมาขายอะไร อยู่ดีๆแพงแล้ว
แทงนุกโต๊ะไหน
ไม่ได้แทงนุกน้องวันนี้เป็นเจตแมวนะครับนะฮะ
ลงไลฟ์ตอนไหนครับ
เออเดี๋ยวกูลงมากเลยไอ้เหี้ยเออ
มั่งทูล
เออมั่งทุน มั่งทุน มึงเด็กสับเยียว ถ้าถึงนึกถึงนะจี้นึกถึงอะไรอยากดีด
พอได้ไข่มุงชังจีบีเลยกุละยอมใจมุงจริงๆเลยไอเอียเอ น้ำแข็งโต๊ะสองหน่อยครับ
กูกูไม่ได้บ่อยน้องนะครับไม่ใช่บ่อยนะครับ
ลุงไข่ที่ดีต้องไข่อะไรครับหยิบหน่อย ไข่เจียวเจไฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอฝากโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอน หลวงตาบาเบอร์ กูรอมาสองวันเพื่อฮีบีดีกูแต่มรึงนี้มันชังวันจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระบือเยเมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาวัดซัดดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาเกอร์เขมร
เบอร์เดย์ กูจะรั่วหลวงตาบาเบอร์พ่อมึงเถอะ
สำหรับใครที่ผ่านมาและกำลังผ่านไปคุณทำถูกแล้วโปรดไปหาอะไรทำก่อนเปิดอีกทีสี่ทุ่มตรง
ที่ผ่านมาผ่านไปไปทำอะไรก่อนไป
เหยียดเหยียดสปอนใหม่เครื่องโกนขนน้องชายต้องต้อง
นะครับ
ฟิลิปสิวะ
ฟิลิปพ่อมึงเถอะอี
หยอก ต้องพานา
เออ เออ
พี่หม่ำอ้วนขึ้นหรือเปล่าครับ
นะครับ ไม่ใช่พี่หม่ำครับไม่ใช่พี่หม่ำนะครับนี่พี่มิตรนะครับ
เออ
มึงเออทำได้ก็ดีมากนะครับ
เอาไก่กรูมมิ่งมาแล้วจีบีดหายไปไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่พักดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของเก่าไปของเก่ามา
นี่จีบิด เนี่ย เนี่ยกูแดกอยู่เนี่ย เออนี่ไว้ก็อัพตัดคอมก็ใช้ของไอ้แฮป
มุงลงได้ยัง
เออแต่ไรนี้ไข่จ่ายเยอะกูออกหมดเลยที่เหลือจบ
เดินมาอย่างหล่อแต่ลืมรูดซิปกางเกง
เออนี่แหละ ก็ไข่ดันให้เยอะเรา ก็จะซื้อทั้งไรใครจะไม่จ่ายเรา
คิดถูกไหมนะ
เอา
อ้อหรอจ้า
ครับ
ไม่มีโลโก้ จี บี ไม่มีโลโก้ I have ถอน
เออ
เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้นะ ตุงตุงตุงซาฮูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาช้าขนาดนี้ไม่มาชาติหน้าเลยล่ะ
ขอบคุณกินทีวีด้วย
นวดให้พี่หน่อยดิ
อ่าพี่ไม่ได้สับเยี่ยวนะครับนะฮะ
ขนตากูหายไปไหนสองเส้นวะ
ให้บ้านพ่อมึงตามหานะขนตาคนน่ะเออเก่งเหลือเกินลูกอีเก่งมึงเนี่ยลูกอีช่างสังเกตขนตาหายก็มีพิรุธ
ผมเป็นวิศวกรคู่แข่งมิตรทรายผมสร้างนุชขวาถนอมล่างชัยบน
<laughs> คู่แข่งมิตรซ้ายนะครับนุชขวานะครับ
อาถอนตอนไหนครับ
เออ เออถอนแม่งไปเลยกูไม่เอาแล้ว กินข้าวดีกว่าจบชีวิตกูอ่ะนี่
ลุงจ๋า
ขายยากขายเย็น
ไหลลุงว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
หนูอยากอยู่ใกล้แต่ไม่กล้า
เฮ้ยไม่กล้าอะไรอ่ะ
เห็นบัตรซบอยู่ รอเลยไปศพว่ามันจะเข้าหน้าเปิดกว่าจะเปิดทีละอัน เบ็ดเสร็จสองทุ่มไอคู่เอย ลุงเอครับถ้า ซี เค collab กับลุงเอจะกลายเป็น
อ่ะ
ซี เค Smart and Zero สมองไหมครับ
มึงเลยทีเคสมาร์ทไอซีโร่สมองมึงดูคีเคกับซีโร่เนี่ย
ลุงเอครับระหว่าง เอฟ ซี กับสปอนลุงเอเลือกอะไรครับ
มึงดูมันพูดอะน้องซีเคกับซีโร่เนี่ย
I I very love you I'm from Korea my name is Park Park ก้าแทงเขอผามึงอะ
ภาคไหนอะ มันเล็งขาเลย
ลุงเอคิดไงกับแมนยูครับ
กากอุ้ย
แม่พ่อผมชื่อเหน่งอย่าล้อนะครับ
เน่ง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 
เหน่งม่องทุดนุดม่องเท่ง สวัสดีครับลุงเอผมชื่อฉัดนะครับ
ตรงนั้นเมนอัพก็นี่เลยครับไข่คลีนเซอร์
ฉัดหัวพ่อมเมืองอะ
ตอนนี้ชัดหัวพ่อมึงเถอะ ตัวกินข้าวแป๊บนึง
สวัสดีค่ะลุงชงนเพิ่งเคยดูไลฟ์ครั้งแรกค่ะมิตรนุชชัยถนอมคำศรีคือใครค่ะไม่ทราบจริงๆค่ะ
<laughs> ครั้งแรกเลยเหรอ
ของในต้าข้างหลังไปไหนนะ
คนไทย ตั้งแต่วันที่เก้า
ถูกไม่ซื้อขี้
อืมไม่ต้องขายแม่งแล้วไปเอากลับบ้านไป นั่งกินข้าวต่อดีกว่า อืมโปรโมชั่นดีๆเอามาฝากเสือกไม่เอา
ถ้าเราเอาอีซากติ มีเงินยังก็ยังไม่มีเพราะแค่เอาไม่โดก็ไม่มีกินแต่มีเงินเปย์สาว
เฮ้ย เอ้ย
ต้นต้นรถเป็นไรอะไปใช้พ่อมุงมาซ่อมสิเพราะใช้แล้วลูกตามิดบิดคนดูง่าย
รถเสีย <laughs> มึงอะไร
วันนี้ผมซื้อจีบีดสีม่วงกินอร่อยมากครับ ลุงเออาไก่กลูมิงมาโกนพวงหนังไก่ตรงคางลุงหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางพาเหินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางหนังไก่
ไม่ได้ครับ
บีดีผมหน่อยครับชื่อต้อ
ครับ เฮ้ยวันนี้ต้องต้อนะครับ
ต้อปากเพชรเตะปาพามึงอะ
ต้อปากเพชรเตะปากพ่อมึงเถอะเด็กเป็ด
ยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วครับ
เออดีเหมือนกันกูไม่ต้องปากเปียกปากแฉะเอากลับไป ทำความสะอาดน้องชาย
ไก่อุตส่าห์กลับมาแทนที่มึงจะไลฟ์นั่งจ้องไก่มึงดันไลฟ์เกมบอลมึงนี่มันช่างสปอนได้เสมอจริงๆ
อืม ให้กูไลฟ์นั่งจ้องไก่นั่งอย่างเงี้ยมึงบอกให้กูไลฟ์อย่างนี้เหรอ
ที่ไลฟ์วันก่อนโกนหัวเพราะวันนี้ไม่อยากใช้ของสปอนใหม่หรอครับลุง
สตรีมเมอร์ ประเทศไทยมึงให้กูไลฟ์นั่งจ้องไก่
เคียวเอื้อง
มึงให้กูนั่งจ้องอย่างเงี้ย ทั้งไลฟ์ เกมบอลไม่ต้องเล่นละ อย่างเงี้ยเหรอ
ยังมีหมาอ่อยให้โกนอยู่หรอครับ
มีครับ
นึกว่าขวยมุดพุงแล้วไม่มีหมาอ่อยให้โกนละเฮีย ไลฟ์นี้ของยกเป็นไลฟ์เนรคุณ
หอมสะอาด
of the year เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโลกหมดถ้าเงินคุณหนาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าได้เงินพี่ผมยินดีถอน ลุงเอคะคะหนูดูลุงเอบ่อยมากจนตอนนี้หมาหนูคอคาร์บอนเหมือนลุงเลยค่ะ
กูจะรั่วเนี่ยแหละคุณเอาด้วยเฮีย ไร
ผมนับถือใจลุงว่าใจลุงมันได้จริงๆว่าที่ขึ้นไลฟ์กับพีเปาในติ๊กตอกไปปล่อยมุกให้พีเปาสำลักข้าวตุยยอมใจว่า
ทำไมอ่ะ
ครับลูกผมอยากเจอลุงมากเลยครับลูกโม่
ครับ เฮ้ยลูก ลูกโม่พ่อมึงเถอะ
ประกาศขายคีย์บอร์ดมือสองราคาดีสภาพเหมือนใหม่ซื้อภายในห้านาทีนี้แถมเข้าใต้ปุ่มสะสมมานานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากขาย
ครับผมเข้าใต้ปุ่ม
จ้างพี่เปามาเป็นหลังบ้านโอนห้าสิบ
เออเจริญอะไรไอ้เหี้ย
ดิวโดข้างหลังอันเท่าไรครับจะเอาไปติ๋วตุดครับ ใช้แล้วคางแยกไหมครับ
คนเหี้ยอะไรติ๋วตุด
โอ้โหกูเหลือเชื่อยอมเอาไข่กลับมาสปอนละเอาเจ้าอื่นโยนทิ้งยังกะหมูกะหมา
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เขามีโปรโมชั่นอยู่
ไอ แม่แม่แม่ตอนพูดสคริปต์นี่ตาแทบจะวิ่งรอบหัวทำไมไม่ท่องสคริปต์มาก่อนละจ๊ะรู้ไหมทำไมยาสีฟันไม่เข้าสักที
ทำไมอ่ะ
เขากลัวมุงใช้แล้วฟันมันไม่ดีขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลืองฝังลึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลือง all the time
ทำแล้วรูดนะครับ
คุยราคากันลงตัวแล้วเหรอครับ
ถามตรงๆเลยคุยราคากันลงตัวแล้วเหรอครับ
เห็นหมอคองลุงนุนมากมีแถมข้อดียังมีอีกหลากหลายหน้าตาดีนิสัยดีอีกมากมายอย่างสุดท้ายตามมิตรวายไอคู่วายเอ
เฮ้ย เฮ้ย มายังไงอ่ะสุดท้ายอ่ะ
คนอื่นเขารีวิวสามหมดละแดกโชว์หน่อยดิตายตีต่อตกต้นตาลต้นตามตาตายแต่ตาตายตกตุ่มต้นตีตุ่มแตกแต่แต่ต้อตึงตายอีกอีก
เฮ้ย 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 แต่ อาแต่โต๊ะตึงตายนะครับนะฮะ
ผมอยากเป็นกิ้งก่าจังกาโดเตอาป้าแพ้เออเมื่อองแอ
ทำไมอ่ะ กูนึกว่าคำคมความรักไอ้เหี้ยกิงกา
เฮีย ลุงครับเพื่อนผมกินข้าวอยู่ดีๆอยู่ๆมันบอกกูคนผมเลยถามว่าแค้นใครมันตบผมผมผิดไร
ครับ
ไก่ใช้ดีจริงครับ
นี่ไง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์โนหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์หมูหมักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีบีดดีจนตาค้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ย
I have ซี พี ยู แรงทะลุนรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่กรูมมิ่งโกนหัวพ่อ
เอา เอา
ตัด
เอา
ตัดหัวพ่อมุง
เอา
ลุงเอครับขออนุญาต จะเอ๋งว่าแอดนีชนอาตีบลุดเดี๋ยวมาเอาแล้วซัด โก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 
ปีหนึ่ง
กูว่ากูเติม YouTube Premium นะแต่ทำไมไลฟ์นี้มันเป็นทีวีไดเรกได้วะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม YouTube มีปัญหาหรือปัญหาอยู่ที่ เอ
กูไม่ได้ทีวีไดเล็กหรอ
ผมอยากจะเก็บลุงเอครับไคกรูมมิ่งเอาไว้ใช้โกนขนน้องชายแต่ผมเป็นลูกคนเดียวผมต้องซื้อไปโกนใครครับลุง
อ่า อย่าซื้อจะโง่นักไหนเฮีย
แม่ใช่สิไก่ของเราไม่อร่อยไม่สนใจไก่ของเราแล้วเดี๋ยวส่งกุ้งโดนัทให้เอาไหม แม่แม่แม่พออนุทินได้เป็นนายกก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินเลยนะลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภูมิใจไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งล้านเสียงก็มีค่า
มึง มึงคิดได้จริงๆเนาะพวกมึงเนี่ยคิดได้คิดได้
ลุงเอเคยคิดเชิงไก่กรูมมิ่งไหมครับเอ๊ะเอ๋ถ้าเราโกนเหมยแล้วมันจะดูใหญ่ขึ้นไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะ
อ่า ครับผมรักเหมือนกันครับพวกมึงก็คิดได้เนาะ
เอ็น อี เอส ที เอ หนึ่งร้อยทองได้ไม่ค่อยอยากจะแอค
อืม มึงอย่าแอคไอเปาเฮ้ย ไม่ ไม่ไม่ใช่นะ
ราคาพันสี่นี้คุ้มมากนะไม่แพงเลย
ฟังก่อนนะ ครับผม
ลองไปแถวทองหล่อดูราคา
เออ
สามพันยังไม่ได้ตัวท็อป
หมายถึงไอ้เปาเมื่อกี้นะ หมายถึงเปา
ผมไปเจอที่แอบส้มมันเขียนว่าแท้แน่ราคาสี่ร้อยพอใช้ปุ๊บเหมือนมันจะไม่ได้หายไปแค่ขนอะครับ
<laughs> แท้แน่ละสี่ร้อย
อี เอ ไอ หัวควาย
อืมผมโดนด่าผมกูภาษาอะไรอีกเนี่ย ภาษาจีนเหรอภาษาอะไรอ่ะ
ไก่สั่งทำขนาดพิเศษได้ไหมครับจะเอามาโกนให้ช้าง
ทำไมอ่ะ เขาให้ดูแลของมึงมึงก็เสือกอยากไปโกนให้ช้างอีก
หมาที่บ้านหมอยเยอะสามารถให้หมาโกนได้ไหมครับ
กูเหนื่อยเวลากูขายเชี่ยอะไรเนี่ย มันก็ได้หมดนะน้องมันเพราะมันไม่ระคาย
สปอนก็เลือกคนขายเนอะ
เออเพราะมันไม่ระคายเคืองต่อผิวนั่นแหละ
วรวุฒิถ้าชนะเกมไม่ได้ก็พกสปาร์ต้าไปดักหน้าบ้านมันเลยแก๊งเทคนิคศาลายาพร้อมรวมตัว
นะวรวุฒิเนาะ น้องมึงใจเย็นๆนี่เฮีย
มันสิให้แล้วนั่น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมกลายมาเป็นแอนตี้ของลุงเอ ทุกคนเป็นกำลังใจช่วยน้องวรวุฒินะครับ โดยแบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งไปดักเซ็นทรัลศาลายาทีมสองดักแถวมหิดล
น้อง น้องมึงจะแบ่งทีมทำเฮียอะไรกันเล่นเกมบอลนี่เฮียครับนะครับสุสี
หลัง โอ้เอโฮสุดยอดเลยครับบอกคนดูมาก่อนนี่มึงยิงจนปวดตีนเลยมั้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นงานไปได
สูสี
้
สูสีอยู่ไม่มันเบียดเบียดกันนิดเดียวน้องมันมัน
โกน้องเขาใช่นักเตะถุงมือทองคำที่เพิ่งย้ายจากผีถือซ่อมหรือเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอยินดี
ไม่นะครับ
ถล่ม เอฟ ซี ยับแบบนี้คือลุงหมันไส้ทีน้องปรับสิบห้านาทีใช่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเนทเสียตังเอแถมเสียหน้าให้ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อง
เอบอลกุย
บอลกุ้ยพ่อมึงเถอะกูอยู่กูดีๆ
ริง
ฮัลโหล
นี่เอใช่ไหมนี่แจ๊นะรังแกเด็กหรอตบเด็กหรอ
ใช่ครับ เจ๊ไหนอ่ะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ห้าวหรอระวังหน่อยนะแจ๊รอนา
ครับผม นะครับ
สู้สีมากครับเกมแพ้คนไม่แพ้ครับเอาเลยน้อง
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เกมแพ้คนไม่แพ้ส่วนใครไม่ได้กดไลค์ลุงเอฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เงินก็เสียหน้าก็เสียกูสงสารมุงจับใจเลยว่าวรวุฒิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมาให้คนดูล้อแท้ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิงจนเมื่อยทรีน
ไม่ใช่ไม่ได้ยิงจนไม่ตีนน้อง
ลุงเอแทนที่น้องเขาจะได้โมเมนต์ดีๆมะรึงกลับหักหน้าน้องแล้วชีวิตที่เหลือเขาจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ น้องแค่เกมแค่เกมเขาน้องก็แยกแยะออก
กูแค้นกูแค้นกูแค้น ขอน้ำแหน่อ้ายบักควย
น้องก็แยกแยะออกอยู่วรวัฒน์นะแค่สิบสองศูนย์เองไอ้เหี้ย
ที่บอกสูสีกะให้เขามาโดท้าแข่งใหม่ใช่ไหมท่านแหน่รู้ทันนะ
ไม่ใช่ให้โดแข่งใหม่ กู
พลังบวกเชิงลบ
ไม่มันสูสีจริงๆเนี่ยเห็นไหมเขายิงเขากรอบตั้งสี่ครั้งเนี่ย on target เนี่ยเห็นไหมสี่ครั้งถ้าเขาเปลี่ยนเป็นประตูสี่ประตู
ผมว่าวรวัฒน์ลองถามหามือปืนสาลายารับงานดีกว่ามันยิงในเกมสิบเอ็ดลูกคุณก็ยิงมันสิบเอ็ดนัดเลย ใช่ครับน้องวรวุฒิปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียวก็ได้แล้วครับ
เนี่ยนิดเดียวเห็นไหมเขารู้เนี่ย
เปลี่ยนเกมเล่นใหม่เถอะครับ เมืองช่างกล้าพูดนะสูสีสูสีกับป้าเมืองหรอไอเยี่ยลุงจาก เอฟ ซี จากนี้เมืองกับกูคือคู่อริ
เปลี่ยน เปลี่ยนเกม
แนะนำคือลุงเอบอกให้น้องไปเล่นเกมปลูกผักน่าจะเหมาะกับน้อง
ครับ ไม่ใช่กูไม่เคยพูดนะมึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
บอกเบียดนิดเดียวกูนึกว่าเกมกระชากมิดยิงขนาดนี้เป็นกูไม่ต้องพัฒนาฝีมือและลบเกมเถอะ
พวกมึงน้อง
สูสีแต่หนึ่งโหล
น้องก็เจ็บใจกับโดนิทพวกมึงเนี่ยมึงเชื่อกูไหมตอนนี้
น้องเขาไปสิบสองลูกงั้นพวกเราช่วยน้องโดยการตั้งป้อมที่เซ็นทรัลสารยาโดยมีกระสุนคนละสิบสองนัด
น้องไม่เอาครับนะฮะ
เอไม่มีจิตสำนึกเลยมะรึงดูให้มะรึงเป็นหมื่นแต่มะรึงยิงสิบประตูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดพุ่ง
ก็ลูกละพัน
ที่ลุงบอกให้เปลี่ยนน้องลองเปลี่ยนเป็นต่อจิ๊กซอดูก่อนนะครับ สูสีมากค่ะยิงจนท้อแล้วค่ะ
สิบสองศูนย์เอง
สี่พัน ก็ได้ค่ะยิงคืนไม่ได้เลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิงหนึ่งโหลไม่โอน้องเลยนะ ใจหมาขนาดไหนมีการเรียกคนที่เพิ่งโดนถล่มขึ้นเขียงมาเชือดอีกรอบด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจหมาขนาดนี้มีแค่เอ
ไม่ใช่น้องกูใจน้องเขาแก้มือเวลาน้อยๆ
ลุงครับ